Ford RMA ราชพฤกษ์พระราม 5 ขอขอบคุณ Northway และคนตื่นเต็นท์ที่พาทุกท่านมารับชมภาพบรรยากาศดีๆค่ะ และนอกจากนี้ Ford RMA ราชพฤกษ์พระราม 5 และทาง Northway Outdoor และคนตื่นเต็นท์ค่ะ พาทุกท่านค่ะมาร่วมกิจกรรมค่ะ ขึ้นบ้านใหม่ครั้งที่ 2 กันที่ชลบุรีค่ะ พร้อมกับบูธของ Ford นั่นเองค่ะ พาทุกท่านค่ะมาทำการ test drive ที่นี่อีกด้วย กิจกรรมดีๆแบบนี้ค่ะนี่มีจัดขึ้นที่ Sea View Camp นั่นเองค่ะ ที่จังหวัดชลบุรีค่ะ ใครที่อยากมาร่วมทริปสนุกดีๆแบบนี้ค่ะ สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้เลยค่ะ พบกันครั้งหน้าอีกแน่นอนเลยค่ะ ภาพบรรยากาศสวยๆค่ะ พร้อมลานกางเต็นท์ค่ะ มีให้ได้จับจองในการกางเต็นท์เพื่อรับชมวิวต่างๆค่ะ กับแอ่งน้ำขนาดใหญ่ค่ะ ลานกางเต็นท์ของเราค่ะ จัดกันวันแรกในวันที่ 5 นั่นเอง กิจกรรมนี้ก็จะมีให้ได้เล่นกับตัวพายเรือค่ะ หรือว่าเป็ดปั่นนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นภาพบรรยากาศของวันแรกกันก่อน อาจจะมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆ พบปะกันสังสรรค์หรือว่าแลกอาหารกันนั่นเองค่ะ นี่คือภาพบรรยากาศที่พาทุกท่านมารับชมค่ะ ลานกว้างใหญ่แล้วก็พร้อมกิจกรรมดีๆต่างๆ อีกมากมายจะจัดขึ้นในวันที่ 6 นั่นเอง นี่บรรยากาศสวยมากๆเลยค่ะ ใครที่อยากจะร่วมทริปดีๆ อย่าลืมนะคะ ติดต่อได้ทาง Northway Outdoor แล้วก็ทาง Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 ได้เลยค่ะ ลานกลางค่ะด้านนี้เป็นกิจกรรมที่ไม่ว่าจะมีอาหารให้ได้กับคนที่มาเข้าแคมป์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นส้มตำลูกชิ้นยืนทานค่ะ หรือว่าจะเป็นข้าวแต่นร้านดังนั่นเองนี่น่าช่ำๆอร่อยพร้อมบวกความหวานเข้าไปในตัวได้เลยค่ะ ใครที่ชื่นชอบแบบนี้เฮ้นอกจากนี้ทาง Ford RMA และก็ทาง Northway ค่ะ ยังมีไม่ว่าจะเป็นบาร์บีคิวน้ำลำไยให้อีกด้วย นี่ลานกางเต็นท์ของทาง Ford ราชพฤกษ์พระราม 5 ค่ะ บอกว่าจุดกางเต็นท์เยอะมากๆเลยค่ะ ที่ Sea View Camp ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ วันต่อมาค่ะ เราก็จะพาทุกท่านค่ะ ไปทำการทดลองขับกันด้วย มีรถให้มา test drive กันด้วยนะคะ พร้อมทำกิจกรรมนอกสถานที่อย่างเดียวค่ะ นี่เดี๋ยวเราจะไปรับชมกันค่ะ เพราะว่าเรานำรถ test ค่ะ จาก Ford RMA ราชพฤกษ์พระราม 5 กับ Raptor นั่นเอง เดี๋ยวไปรับชมภาพบรรยากาศด้วยกันได้เลยค่ะ วันนี้ค่ะอยู่กับพี่สองสาวท่านนี้ค่ะสองสาวท่านนี้คือใครเดี๋ยวให้แนะนำตัวกันด้วย ให้พี่แพรคนแรกก่อนเลย
สวัสดีค่ะ ชื่อแพรนะคะ จากช่องแพรวิยาพาเที่ยวค่ะ
สวัสดีค่ะบุ๋มนะคะ จากช่องขอบเต็นท์ค่ะ
พาเที่ยวที่ไหนบ้างคะแคมปิ้ง
ก็เป็นเกี่ยวกับแคมปิ้งค่ะ พาไปชมลานกางเต็นท์แต่ละที่ต่างๆเนี้ยค่ะ ใช่ประมาณนี้
เป็นพี่ๆยูทูบเบอร์ทั้งสองท่านเลย แล้วเป็นผู้หญิงด้วย วันนี้ทดลองขับ Raptor เป็นยังไงบ้างคะ
มันมากค่ะ คือจะบอกว่าคือแพรใช้ Ford Fiesta อยู่แล้ว ก็คือมั่นใจในสมรรถนะของ Ford อยู่แล้วว่าช่วงล่างมันแน่น แล้วพอมาขับอันเนี้ยตอนแรกคิดว่ามันคันใหญ่มันจะเทอะทะมันจะขับแบบ อาจจะไม่สนุกหรือเปล่า แต่พอขับจริงอ่ะคือมันไม่ต่างอะไรกับเราขับเฟียสต้าเลยอ่ะคือมันขับมันมากเหมือนเราขับรถแข่งปกติเลย ใช่
แสดงว่าชอบความเร็วอยู่แล้วไหมคะ
ใช่คือขับเร็วแล้วเรารู้สึกว่าเรามั่นใจในการขับ ไม่ว่าจะเข้าโค้งหรือว่าอะไรก็ตามเนี้ยค่ะ มั่นใจในการขับ
ค่ะ
คือชอบมาก ใช่
feel คนขับไปแล้วอยากถาม feel คนนั่งค่ะ
ก็ นั่งอะนะคะ น้องแพรเมื่อกี้คือวัดรถเลยขับเร็วมากแล้วก็แบบซิกแซกมากแต่ว่า
ใช่
รถไม่โคลงแล้วก็คือมีความแบบเรามั่นใจในการนั่งอะสามารถคุยอะไรได้แบบปกติเลยค่ะ แบบว่านั่งสบายดีมาก แล้วก็ตอนตรงเนี้ยค่ะ มันจะมีแบบลงหลุมลงอะไรก็คือแบบไม่ได้แบบกระแทกอะไรเลยค่ะคือนุ่มมากนิ่มมากใช่ค่ะ
นิ่มมาก
อยู่ที่ชลบุรี อยากจะสอบถามพี่เจมส์ก่อนเพราะว่าพี่เจมส์
ครับผม
ขับก่อน
ครับ
นะเป็นยังไงคะความรู้สึก
feeling ดีมากครับ วงเลี้ยวอะไรสุดยอด
แม้ว่าเป็น Raptor 2.0 ลิตรนะ แล้วคนนั่งเหรอคะพี่
ก็สบายมากครับเบาะหลังก็คือจังหวะโยนจังหวะอะไรนะคือรู้สึกแบบปกติคือแบบสบายมาก ไม่เหมือนแบบปกติที่กูข้างกูข้างกูข้างอย่างนี้ครับ
โอ้
อันนี้ก็แบบไม่เด้งครับไม่เด้ง
อันนี้ไม่ได้ขับนะ
ครับ
อันนี้คือคนนั่ง
คนนั่งครับ
อ๋อ feel แบบนี้เลย แล้วคน
ก็อยากจะเชิญทุกคนมาให้มาลองครับคือสมรรถนะของคันนี้ผิดกับรถกระบะที่เราเจอกันปกติจริง ๆ ก็คือมันเป็นกระบะ performance จริง ๆ ครับผมสำหรับทั้งคนนั่งคนขับก็คือถูกใจหมดแน่นอนครับ
สโลแกนว่าอะไรนะครับ
อ๋อ
ดุดันไม่เกรงใจใคร
ครับแล้วก็อีกนิดนึงครับฝากเรื่องของ Ford รถกระบะพันเกร่งนะฮะวันนี้นะฮะทาง JWX ขอขอบคุณทาง Ford มากๆเลยนะครับ ที่ให้ทางทีมงานของ JWX ของเราได้ทดสอบนะฮะ test รถนะฮะ ผมคิดว่านะฮะของกระบะของ Ford เนี่ย ผมคิดว่าตอนนี้ในสายแคมปิ้งนะฮะเป็นที่ยอมรับ ของหลาย ๆ ท่านนะฮะเพราะว่าหนึ่ง เราจะต้องรู้อยู่แล้วว่าสายแคมปิ้งเนี่ยเป็นสายลุยใช่ไหมฮะ
ครับ
Raptor ตอบโจทย์ครับ
คือต้องเกริ่นกันว่าของผมอ่ะคือเคยมีรถอยู่คันเดียวแล้วก็เป็นรุ่นแจ๊สอะไรเงี้ยนะครับก็จะไม่เคยขับ รถใหญ่ที่เป็นแบบ4 4 wheel อย่างนี้อะไรเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าโอ้เวลาที่
ค่ะ
ขับรถใหญ่อย่างเงี้ยเวลาที่ไปแบบลุยๆอ่ะเป็นทางที่มันเป็นลูกรังหรือเป็นหลุมเป็นอะไรเงี้ยครับรู้สึกว่ามันแบบ เวลาที่จะลงบ่อลงหลุมลงบ่ออะไรเงี้ยคือไม่ต้องชะลออะไรเลยเพราะปกติอ่ะเป็นคนที่ขับแจ๊สอย่างเงี้ยก็ต้องค่อยๆลง ค่อยๆขึ้นอะไรเงี้ยเวลาเจอทางอย่างเงี้ยโอ้โหกว่าจะได้ออกมานี่คงนานมาก
ลุย อ๋อมันค่ะ
แต่พออันเนี้ยมันวิ่งแบบฉิวเลยอะไรเงี้ยครับ
มันก็ลดคนละ segment ด้วยเนาะ
ใช่ใช่คือรู้สึกว่าเออถ้าเราจะเปลี่ยนอ่ะเราอาจจะมาเริ่มสนใจเพื่อรถโฟร์วิวแบบนี้
อ่า อ่าอ่ะ
อืมอืมอืม
เดี๋ยวถามพี่กิฟด้วยเพราะว่าพี่กิฟนั่งไปด้วยอยากให้พี่กิฟบอกว่า feel คนนั่งเป็นไงบ้างคะพี่
ก็รู้สึกว่าช่วงล่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกแบบรู้สึกแน่นกว่ารถที่เคยนั่งอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาแบบลงหลุมหรือว่ามีความแบบกระแทกอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะรู้สึกแบบ
อืม
ไม่รู้สึกกระแทกเยอะอ่ะเออแล้วก็รู้สึกว่าเบาะของคนนั่งอะค่ะนั่งสบายเออเหมือนมันมีความโอบรับกับตัวนิดนึงอะทำให้เรารู้สึกว่าถ้านั่งทางไกลอะน่าจะสบาย
อืม
อ๋อพี่กิฟนั่งข้างหน้าหรือว่านั่งข้างหลังคะ
ดี นั่งข้างหน้าค่ะนั่งข้างคนขับ
นั่งข้างหน้า อ๋อนั่งข้างคนขับเลย
กับน้องเลยกับซันต้าใช่
กับน้องหมาเลยโอ้โห แล้วอย่างนี้เป็นไงบ้างคะเบียดไหมหรือว่าอึดอัดไหมสำหรับน้องแล้วก็ตัวพี่กิฟด้วย
ก็ถ้าเป็นด้านหน้าเนี่ยถ้าซันต้านั่งด้วยก็อาจจะอึดอัดนิดหน่อยแต่ว่าจริงๆแล้วอะถ้าเป็นรถที่เคยทำที่เคยมีอะคือไม่สามารถทำอย่างนั้นได้เลย
อ่า
อ๋อก็ถือว่ายังทางนั่งได้
อันเนี้ยคือสามารถยังนั่งด้วยกันได้
โอ้
ใช่
แล้วถ้าสมมติว่าซันต้านั่งข้างหลังก็น่าจะสบายกว่าแบบสบายทั้งคู่เลย
โห เนี่ยเรา
ใช่ค่ะ
ใช่
ต้องเห็นไปติดตามช่องน้องเขาได้นะคะเราจะได้รู้ว่าน้องตัวใหญ่ขนาดไหนนี
<laughs>
น้องตัวให่ญ่ขนาดไหน <laughs> ก็คือแผนให้ดูค่ะ
ได้ทดลองขับแล้วก็เรามีกระเป๋าจากทาง
อ๋อ
Ford RMA มาให้ด้วยค่ะ
อ๋อขอบคุณมาก
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย